ยาสีฟัน
ได้แล้ว
นะโอเค แปรงสีฟันก็อยู่ในนี่ละอ๋อยังเหรอ
ยัง เอาอยู่ในนี้เหรอ
อยู่ในนี้อยู่ในนี้สาวใส่ไปแล้ว
อ๋อเหรอ โรลออน ได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาอันนี้กาวเครือชักมดลูกเอาไปทำไมคะ
นี่พูดเบาๆก็ได้
เอาก็กาวเครือชักมดลูก
ฝรั่งเศสไม่มีขาย
อ้าวสาวๆครับ <laughs> ทำอะไรอยู่เหรอครับอ๋อจะช่วยยายหลวยย้ายบ้านเหรอครับเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะใช่แล้วค่ะเพราะว่าเจ้าของตึกเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะทุบตึกทิ้งแล้วก็สร้างเป็นศูนย์การค้าแทนค่ะ
โอ้โห
ใช่แล้วก็ยกเลิกการว่าจ้างรปภ.ด้วยค่ะ
แม่โชคดีนะครับที่ผมไม่ใช่รปภ.แต่ผมเป็นยามครับ
โอ้ยนี่เรื่องแกล้งโง่นี่ยืนยงนี่ถนัดจริงๆเลยนะแกเนียนมากๆเอ้หรือแกโง่จริงๆวะ
<laughs> ไม่ได้แกล้งโง่จริงๆว่าแต่ว่าทำอะไรกันอยู่เหรอครับ
คือว่าเรากำลังเช็คของดูนะคะว่าของเมย์เขาขาดอะไรบ้าง นี่พี่ยงยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเมย์เขาจะไปฝรั่งเศสอะค่ะ
อ๋อไปฝรั่งเศสเมืองนอกเหรอครับก็ไปเป็นประจำนะครับเดี๋ยวก็คงกลับแล้วครับ
ค่ะ
3 ปีค่ะ
โอ้โห3 ปี นี่ไปเดินแบบหรือไปเซ็นสัญญากับทีมฟุตบอลทีมไหนครับเนี่ย
ก็ทำนองนั้นนะคะ
เฮ้ยทีมฟุตบอลทีมไหนเลยครับคุณเมย์
โอ้ยไม่ใช่ค่ะคือเมย์เขาหมายถึงว่าไปเซ็นสัญญากับโมเดลลิ่งค่ะแล้วก็กำหนดเนี่ย3 ปี
ไปอยู่โน่น3 ปีเลยเหรอครับ ไม่นะครับคุณเมย์ ไม่ไปถึง3 ปีนะครับไม่จริงผมไม่เชื่อ ไม่จริงนะคุณแม่ คุณแม่ต้องไป3 ปี
พี่ยืนยงคะ นี่มันไม่มากไปหน่อยเหรอเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
คือ ไม่ใช่ครับคุณเมย์ไปนานขนาดนั้นแล้วผมเดือดร้อนผมจะยืมตังค์ใครล่ะครับ
โอ้ยแล้วน้องหนูรู้เรื่องหรือยังอ่ะ
อุ้ยไม่รู้อะสิคือ ฉันอะยังไม่อยากให้คนรู้เลยเพราะว่าพอฉันไม่อยู่แล้วเนี่ยแล้วก็งานมันก็จะต้องน้อยเพราะมันก็ไม่มีงานแต่งหน้าไงแล้วฉันว่ามันต้องแย่แน่ๆเลยอย่าเพิ่งบอกนะอย่าเพิ่งบอกนะอย่าเพิ่งบอกน้องหนูนะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
ทำไมมารักแม่ทำไมบอกเขาแล้วก็คำเดียวอ่ะ ไม่อยู่กับใครอ่ะแต่เขาจะอยู่กับใครอ่ะอยู่กับใครอ่ะ
เอาเลยครับช่วงต่อไปเป็นช่วงที่สาวๆหลายคนรอคอยแต่ว่าก็มีอีกหลายคนที่ไม่สนใจก็ได้ <laughs> ก็คือช่วงการตอบคำถามนะครับถ้าเกิดว่าคุณตอบคำถามถูกคุณมีโอกาสได้ทานข้าวดินเนอร์กับ VJ อัจจาก แฟร์หนึ่ง
เฮ้ยหม่องแกไม่ต้องขอโทษฉันก็ได้นะเว้ยไม่ต้องเกรงใจเลยไม่ต้องเสียใจด้วยไม่ต้องแสดงความขอโทษออกมาเลยก็ได้หม่อง
ปกติเห็น10 ล้อเฉียวไม่เห็นสะเทือนเลย นี่หรือว่าจะนั่งรอจนกว่าพี่ดีเจจอนเนี่ยเขาจะมาขอแต่งงานด้วยหรือไงฮะเสียใจด้วยนะเขาไม่อยู่ อีกหลายเดือนกว่าจะกลับ
เฮ้ยไอ้หม่อง แกกินสุนัขแม่ลูกอ่อนเป็นอาหารเช้ามาไงวะทำไมปากเสียขนาดเนี้ย
ใช่
เฮ้ยหม่องแกกินสุนัขแม่ลูกอ่อนจริงเหรอ
ขำขำนะเจ๊ขำ ผมมาหมายความว่าใช่ผมอารมณ์เสียอยู่ ขำๆแบบนี้มิน่าถึงหาแฟนไม่ได้อะ เคยได้ยินป่ะโศกนาฏกรรมของผู้หญิงตลกอะ ตลกตลกอะแต่ไม่มีใครเอา
ไอ้หม่อง แกพูดอะไรนะแกพูดอีกทีดิ
ผมพูดว่าโศกนาฏกรรมของผู้หญิงตลกอะเคยได้ยินป่ะ ตลกตลกแต่หาแฟนไม่ได้ อีกทีป่ะ
ไอ้หม่องฉันไม่ได้หมายความว่าประโยคนี้เว้ยประโยคก่อนหน้านี้ไอ้ที่บอกไอ้จอนไม่อยู่อะไรอะก็ฉันยังได้ยินเสียงมันอยู่เลยอะ
นั่นน่ะมันเทป ตอนนี้ทัวร์เขาอยู่อังกฤษเขาได้ทุนไปดูงานอังกฤษ6 เดือน 6 เดือนแห่งความฮาลือหันของพี่จอนแต่มันเป็น6 เดือนแห่งความหายนะอันหฤโหด เหี่ยวแห้งและโหยหาของไอ้มอง
โอ้โห แกก็ชอบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอแกก็มีแผนจะยึดสถานีอยู่แล้วนี่มันก็เป็นตามฝันแกแล้วไม่ใช่เหรอหม่อง
ดีกับผีอะไรอ่ะบริษัทเขาจะหาดีเจคนอื่นมาจัดรายการแทนไปก่อนอ่ะ นี่บอกไว้ก่อนเลยนะ ไอ้หม่องเฮี้ยวนะเว้ย
โอ้โห
นอกจากพี่จอนแล้วเนี่ยดีเจหน้าไหนก็ไม่สามารถสั่งไอ้หม่องได้
จ้ะ
เจ๊กลับไปก่อนเลยไปขี้เกียจต้อนรับ ผมจะเข้าไปเปลี่ยนเทปให้พี่จอนแล้วด้วย
เฮ้ยหม่องแกต้อนรับฉันดีมากเลยนะเนี่ย จะทำไงอ่ะ จะหาแฟนที่ไหนไปให้ป้าดูก่อนอ่ะ สวยเลยดิคันนี้ไอ้จอนอ่ะไปไหนก็ไม่บอกเลยอ่ะ
เลย ไปไปไป ไป ไปเลย
หนู เป็นอะไรอ่ะทำหน้าอย่างกระตูดไดโนเสาร์งั้นแหละ
แกเคยเห็นเหรอตูดไดโนเสาร์
ไม่เคยอ่ะฉันว่าหน้าตามันต้องน่าเกลียดเหมือนหน้าแกแน่เลยอ่ะแต่ ไม่สิมันไม่เหมือนแก
ไม่เหมือนตรงไหน
เพราะว่าแก มันยังไม่สูญพันธุ์
แล้วแกอยากสูญพันธุ์ตามไดโนเสาร์ป่ะ นิสัยเสีย
เฮ้ยน้องหนู แกเป็นอะไรของแก
ก็ไอพี่เมย์อ่ะ มันนะปิดบังฉันนะ ปิดบังแกด้วยแกไม่รู้หรอก ไอพี่เมย์นะมันจะไปอยู่ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
3 ปี
3 ปี
เห็นไหมอ่ะแกก็ยังไม่รู้เลยดูดิ
รู้
อะไรอ่ะ อ๋อฉันคนเดียวเปล่าที่ไม่รู้เนี่ย ทำไมมันต้องปิดบังฉันวะทำไมฉันต้องรู้เป็นคนสุดท้ายวะทำไมนิสัยมันเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมแกต้องเศร้าไปด้วยอะกับไอ้แค่พี่เมย์นี่นะไปอยู่ฝรั่งเศส2-3 ปีแค่นั้นเอง
ฉันไม่สนใจหรอกว่ามันจะไป2 ปี 3 ปีหรือว่าไปทั้งชีวิตมันแต่ทำไมอ่ะทำไมมันบอกฉันเป็นคนสุดท้ายวะทั้งที่ฉันกับมันอ่ะเป็นคนที่สนิทกันที่สุดแกนึกโอเคแกนึกสภาพสมมุติเป็นแกใช่ไหมไก่อ้อมอย่างงี้ถ้าแกมีเรื่องปิดบังไอ้อ้อมโอเคเอ้ยแกสนิทกันที่สุดไอ้อ้อมมันรู้เรื่องแกเป็นคนสุดท้ายไอ้อ้อมมันต้องโกรธแกมากกว่าที่ฉันโกรธไอ้พี่เมย์อีกเป็นร้อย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 พันเท่าเพราะว่าไอ้อ้อมมันเป็นคนยังไงมันอ่ะเป็นคนไร้เหตุผลมันเอาแต่ใจตัวเองมันเป็นคนที่ต้องรู้เรื่องคนอื่นก่อนคนอื่นถ้ามันไม่รู้อ่ะมันจะเป็นจะตายแกก็รู้นิสัยของมันคอยดูนะมันจะต่างกับฉันไม่รู้กี่เท่า
หรอ ฉันเลวขนาดนั้นเลยเหรอน้องหนู
ก็ใช่แต่ พี่เมย์เฮ้ยบอกดิ บอกดิไม่บอกฉันเป็นคนสุดท้ายวะ เฮ้ย
โอ้ยไม่แน่จริงนี่วายฟันใหญ่ เฮ้ยแพลว ไหนแกบอกว่าแกมีอะไรจะบอกฉันน่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งขอฉันระบายความในใจก่อนเถอะเฮ้ยแกรู้เรื่องไหมเนี่ยว่าไอ้จอนเนี่ยมันไปอังกฤษ6 เดือนมันไม่ล่ำไม่ลาฉันสักคำเลยนะเว้ยแกดูดิ
แกก็เลยโกรธมากเลยโกรธโกรธโกรธมากเลยใช่ไหม
เอามันก็ต้องโกรธดิมันเป็นเพื่อนสนิทกันนะเว้ยแพลวจะไปไหนมาไหนมันไม่บอกมันไม่ล่ำลากันสักคำเลยแกรู้ไว้เลยนะเว้ยถ้ามีใครมาทำกับฉันแบบนี้อีกนะฉันไม่ยอมฉันไม่เอาไว้แน่นอนเลย อ่ะแล้วแกมีอะไรจะบอกฉันอะ
จะบอกแกว่า อะไร รัก มันก็อาอาอายถ้าเธอไม่รัก มันก็อาอาอายถ้าเธอไม่รัก มันก็อาอาอายน้องหนู หนู แก
อะไรวะแพลว
อ้อม ช่วยบอกรุ่นพี่ของแกด้วยนะ ว่าวันนี้ฉันไม่อยากกินปลาท่องโก และฉันก็ไม่อยากที่จะเป็นปลาท่องโกกับใครต่อไปอีกแล้ว
เฮ้ยรุ่นพี่ น้องหนูมันฝากมาบอกว่าอ้อม ช่วยฝากบอกรุ่นพี่ของแกด้วยนะ ว่าฉันไม่อยากกินปาท่องโก๋ อะไรแบบอีกต่อไป
ฉันไม่อยากกินปลาท่องโก และฉันไม่อยากเป็นปลาท่องโกกับใครอีกต่อไป
ฉันไม่อยากกินปาท่องโก๋และฉันไม่อยากเป็นปาท่องโก๋กับใครอีกต่อไป
เอ้ยนี่หยุด
เสียงเข้ม
เสียงเค็มๆ
หยุดหยุดเลยพอแล้วหยุด
ไม่พูดไปหยุด
นี่ฉันรำคาญมากแล้วนะ ถ้าแกอยากจะพูดกับฉันแกก็พูดกับฉันสิยายอ้อมเนี่ยไม่ได้เป็นนกพิราบสื่อสารนะเว้ย โกรธแล้วโกรธอะไรนักกันหนาเนี่ยฮะและไอ้ list ของแกนะที่ฝากฉันซื้อเครื่องสำอางจากฝรั่งเศสเนี่ยแกยังจะเอาอยู่ไหมฮะ
เอาสิแต่ว่าฉันอยากงอนด้วย
น้องหนู
ไม่ต้องมาน้องหนูไม่ต้องมาเอียงหัวอย่าทำเสียงเข้มอย่าย่นคิ้วทำไมเหรออยู่กับเขามันไม่มีความสุขเหรอเขามันไม่ตลกพอใช่ไหมล่ะถึงได้ไปบอกเลิกกันต่อหน้ากันแบบนี้ทำไมหนีไปอยู่ที่อื่นเลยดีเกินไปหรือว่าไม่ดีพอ
อ๋อมานี่มานี่นี่แพรวแหมวันนี้หวานเชียวนะจ๊ะ
โอ้ยหวานอะไรล่ะฉันก็แต่งตัวอย่างนี้ทุกวันนั่นแหละ
เฮ้ยฉันหมายถึงกาแฟของแกเนี่ยใส่น้ำตาลไปอยู่ได้
อ้อม แกไม่ต้องไปเมืองจีนแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องไปแล้วฉันเคลียร์กับเตี่ยฉันเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
แล้วคุยกันภาษาอะไรฮะ
เอ้าก็ฉันก็บอกว่าโอ้สีบัมซอยอะมาหลายอะ
ขอบใจขอบใจนะ
โอ้ก็คือว่าฉันก็บอกเตี่ยฉันว่าช่วงนี้เนี่ยยายแพรวเนี่ยงานมันเยอะฉันต้องอยู่ดูแลมันฉันจะไม่ทิ้งมันเตี่ยก็โอเคเช่แล้วเตี่ยก็กดวางอะ ไอ้แพรวเป็นอะไรวะแก
เฮ้ยเป็นไรเปล่าเฮ้ย
กาแฟมันหวานเนี่ย
เอาสาว
ฮะ
เอ้ยวันนี้วันเสาร์ไม่ใช่เหรอต้องทำงานด้วยเหรอ
ต้องทำสิวันนี้นะผู้จัดการคนใหม่เจ้านายของสาวอ่ะเขาสั่งให้มีการประชุมแหละ
โอ้โห
ไปก่อนนะ
จ้ะ
บ้า
บาย
เฮ้ย เชื่อมันหรือระบบสุริยะจักรวาลมันอะ
ไม่
ว้าวว้าว
อุ้ยมัน in trend นะตอนเนี้ย
เอาแกเอาให้เคลียร์เอาให้เคลียร์
ช่วยเก็บ list ไปให้คืน เดี๋ยวลืม
สวัสดีครับผมชื่อสุกี้
ฮะ Love is
สุกี้ยากี้นะครับ พอดีตอนแม่ผมท้องชอบทานสุกี้ยากี้นะครับ ผมจะเข้ามาบริหารที่บริษัทแห่งนี้ ผมขอให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจในการทำงานกันหน่อยนะครับ ผมขอสัญญาว่าผมจะบริหารให้ครบเทอม
หัวหน้าครับที่นี่บริษัทครับไม่ใช่รัฐบาล
เอาละเอาละ ผมขอปิดประชุมแค่นี้ก็แล้วกัน ผมขอขอบคุณทุกคนที่เสียสละมาในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เออคุณสาวใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะยังไม่แก่ค่ะ
คุณสาวครับ
คะ
พรุ่งนี้คุณว่างไหมครับ ผมอยากจะพบคุณสาว คุณสาวมาพบผมที่ห้องทำงานตามลำพังได้ไหมครับ
แต่ไอ้แค่เขาจะส่งดีเจหน้าใหม่มาจัดรายการแทนไอ้จอนแค่เนี้ยแกต้องทำใจกับการเปลี่ยนแปลงดิวะนี่ฉันก็อุตส่าห์มาช่วยจัดสถานีรอแล้วนะ
แล้วทำไมผมต้องไปจัดสถานีรอเขาด้วย บอกไว้แล้วใช่ไหมไอ้หมองไอ้เฮี้ยวนะเว้ย นอกจากดีเจจอห์นสุดที่รักแล้วเนี่ยดีเจหน้าไหนก็ไม่สามารถสั่งไอ้หมองได้นั่นน่ะ
โอ้โหมอง
สวัสดีค่ะ ที่นี่ฮาร์เรดิโอใช่ไหมคะ ดีเจพิต้าค่ะมาจากรายการแทนดีเจจอนนะคะ คุณหม่องใช่ไหมคะ โอ้ยเป็นอะไรไหมคะ
ก็คุณพิต้าพกอาวุธมาด้วยนี่ครับมาถึงก็ซัดใส่ผมเอาซัดใส่ผมเอาอ่ะ
อาวุธเหรอคะคือ ไม่มีนี่คะ
มีสิครับความสวยไงครับพกความสวยมาเป็นอาวุธมาร้ายกาจที่สุดเลยอ่ะ รบกวนขยับทางขวานิดนึงได้ไหมครับ
ขวาค่ะทำไมล่ะคะ
ก็หัวใจเราได้อยู่ตรงกันไงครับ แม่บ้านสถานีนะครับแกท้องอยู่อะครับแถมถูกสามีทิ้งนะครับดูสิครับสะเทือนใจที่จะหน้าแบนขนาดนี้เลยครับ เชิญคุณพิต้าด้านในดีกว่านะครับ
ปล่อยตาแตกเลย
เชิญครับเชิญ นี่เจ๊ ฝากบอกดีเจจอนแล้วด้วยนะไม่ต้องมานะไม่ต้องรีบ ไปตั้งรกรากอยู่นั่นเลยได้ดิยิ่งเด
รีบเข้าไปเลยเจาะตาเลย